ในตอนที่ 2 ตอนถอนคำสาปเชอรี่ได้มาเรี่ยไรเงินที่บ้านของ Courage ทุกคนได้บริจาคของมีค่าให้กับเธอ ยกเว้นคนคนเดียวคืออูสทิสที่ไม่ได้ให้อะไรเลยหนำซ้ำยังปิดประตูอัดหน้าเชอรี่อีกด้วย เลยทำให้เธอสาปอูสทิสให้มีเมฆฝนตกลงมาบนหัวของเขาไปตลอด นี่จึงเป็นการใช้ชีวิตที่ลำบากของอูสทิสไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหน ก็จะมีเมฆฝนคอยตามเขาอยู่เสมอ ไม่ว่าตอนไปดูหนังก็โดนคนต่อว่าว่าเมฆบังจอ จนถูกไล่ออกจากโรงหนัง หรือแม้กระทั่งถูกไล่ออกจากห้องนอน เพียงเพราะเขาทำเตียงเปียก เลยต้องออกมาใช้ชีวิตบนหลังคาอยู่คนเดียวครับ ส่วนวิธีการแก้คำสาปคืออูสทิสจะต้องเป็นคนมีน้ำใจ ต้องรู้จักช่วยเหลือผู้อื่นคำสาปจึงหายไปครับ และในตอนนั้นเอง Courage ก็ได้เจอกับเชอรี่ เพื่อขอความช่วยเหลือ เธอได้เสนอขายกระจกให้ Courage เพื่อเอามาให้กับอูสทิสส่องทำให้เขาจะได้เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในวัยเด็กที่กำลังขอความช่วยเหลือ อูสทิสจึงช่วยเหลือด้วยการให้หมวกของเขา และนี่จะเป็นการทำลายคำสาปของเชอรี่ไปครับ แต่ทว่าคำสาปจะกลับมาอีกครั้ง หากอูสทิสทำตัวเหมือนเดิม
ไม่มีคำสาปนั้นอีกแล้วนะ
และถ้าใครอยากได้เสื้อการ์ตูนแท้สวยๆ ราคาถูก ไปเติมได้ที่ Badass Tea Store